อุ้ย สวยมาก อุ้ย พี่นะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ไหน โอ้ นั่น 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 นี่ นี่ เราเอานี่ก่อนทุกคน นี่ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ทุกคน ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมนี่ นี่นะครับ นี่
นี่นะที่ปลูกไว้
เออ เฮ้ย สวย สวย
เนี่ย เมื่อวานปลูกไว้
คลุมไว้
คลุมไว้ เออ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ สวัสดีครับทุกคนครับผม รันวิถีพาสุข วันนี้พาทุกคนมาหาเก็บเห็ดยูคาลิปตัสหรือว่าเห็ดขมนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีฝนตกชุกนะครับ ฝนตกค่อนข้างที่จะถี่ แล้วก็ฝนตกเยอะนะครับ แล้วก็มีคนโพสต์เห็ดยูคาลิปตัสไว้นะครับ เรานะครับเป็นสายธรรมชาติ เป็นสายที่ชอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องมาหานะครับทุกคนนะ แต่ว่าโลเคชันที่เรามาหาวันนี้ก็อาจจะอยู่แบบในหุบหน่อยนะครับผม ก็ลึกหน่อยนะครับ ก็มาสองคนเหมือนเดิมกับพี่นะครับผม พี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าเราสิได้คือบ่ได้ เราจะได้กันไหมนะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดู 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 อ๋อ เฮ้ย เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย งาม เฮ้ย ไอเดน เฮ้ย ออกจริงๆ ด้วย เฮ้ย ใช่ล่ะ มันคือบ่โฟกัส โอเค เอาเลย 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 เอาเลย
อ๋อ มันมีห้อย
เออ เออ เอาละ ได้อยู่นี่ ได้อยู่นี่ ทุกคน อุ้ย ดอกหัก นี่ อุ้ย ทุกคน อุ้ย เอ้า <laughs> นี่ทุกคน โอ้ย ดอกหัก เสียดาย เออ นี่ นี่นะครับ ทุกคนพอจะทราบไหมครับว่าเห็ดชนิดนี้คือเห็ดอะไรเนี่ย เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะ
แต่มันก็มีแมลงเนาะ แมลง
ใช่ นี่ไข่มันน่ะ เห็นดูสิ
เออ
เนี่ย มันมีไข่มันน่ะ มันเหมือนเห็ด
เหมือนเห็ดเผาะบ่
บอ บอ มันคือเห็ดระโงก เนี่ย ทุกคน แต่ว่าผมคิดว่าบางที่เขากินนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจอ่ะ ผมไม่เคยกินนะครับ กำลังออกเลย
แต่มันเหมือนมีแมลง มีหนอนกิน
เออ มันมีหนอน มันมีแมลงกินอยู่นะ กำลังขึ้น เนี่ย
นี่ นี่
อุ้ย ดอกนี้ยังสวย เออ โอ้ เอาเลย เอาดอกนี้ได้นะครับ ดอกนี้ได้นะครับผม โอเค good โลเคชันที่เราหา เราหาแบบนี้ทุกคน วันนี้ เราไม่ได้ไปเดินป่ายูคาลิปตัสป่าใหญ่นะ เฮ้ย ดูสิ เล็กๆ กำลังขึ้น กำลังขึ้น โอ้
นี่
โอ้ย
เอาไหมเนี่ย
เอาได้ดอก เอาดอกใหญ่น่ะได้
เอาดอกน้อยไว้ก่อน
เออ เอาดอกน้อยไว้ เอาแต่ดอกใหญ่ อุ้ย เฮ้ย นี่นะครับ location ที่หาวันนี้ก็จะเดินแบบเอียงเอียงตัวหน่อยทุกคน ไหน
นี่แต่มันเล็กๆเองไง
เฮ้ย ดูสิ เออว่ะไอเดน <laughs> อุ้ยนี่ ดอกหนึ่งอยู่ข้างในนะอย่างสวยเลยทุกคน
อุ้ย น้อยๆก็มีอยู่ดิ
เออ เลิศ
คุณน่ะ มันน่าเกิด
เดี๋ยวเราหาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวให้พี่อีกคนขึ้นด้านบน นี่นะครับ location นี้เหมือนเก็บเห็ดที่ประเทศจีนนะครับ เหมือนที่เราดูในหนังจีนนะครับ มีการเก็บเห็ดเกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะเป็นสไตล์นี้แหละ
ลองดอก
เออเดินไป ทุกคนทุกคนดูนี่ นี่นะครับ
โอ้นี่ก็เยอะ
สวยมากเลยทุกคนดูสิ ให้ดูใกล้ๆหน่อยนะครับผมเนี่ย
เป็นการเก็บเห็ดเนี่ย
ใช่ นี่นะครับผมทุกคน ตัดขาเขาออก เอ้า ตัดขาเขาออกให้เขาเป็นเชื้อเกิดใหม่ปีหน้านะครับผมแล้วก็ เอาดอกใหญ่ไปนะครับ นี่ทุกคนนี่อีกหนึ่งดอกครับ อู้อย่างสวยอย่างสวยเนี่ยสวยเลยเนี่ย นี่นะครับผม
อุ้ย
ไหน
แต่มันเล็ก
เออมันเล็กเดี๋ยวมาอื่นนะ อุ้ย ขอโทษ หักนะครับก็คืออบอ้าวอบอ้าวแบบ อบอ้าวแบบโหอบอ้าวอะอบอ้าวเห็ดออกอะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมอันนี้เป็นงูที่หลายๆคนจะมี เขาเรียกว่าอะไรข้อเปรียบเทียบว่าเข้าใจผิดว่าเขาคืองูกระปะจริงๆเขาไม่ใช่งูกระปะนะครับอันนี้คืองูปีแก้วนะทุกคน งูปีแก้วเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับผมแต่ว่าฟันคมนะครับถ้าเกิดใครโดน กัดก็ต้องไปหาหมอนะครับฉีดยาเพราะว่าที่ฟันของน้องมีเชื้อแบคทีเรียเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ใช่งูกระปะนะทุกคน ทุกคนดูนี่ครับผมนี่ดอก นี่ดอกหนึ่งนะครับผม ดอกอันนี้เราเอาได้นะครับ เพราะเขาจะแห้งก่อนแล้วนะครับผม เขากำลังเริ่มเกิดแล้วนะทุกคน
ใช่หรือเปล่า
อย่ากิ้งลงก็พอ <laughs> นะครับอย่างสวยเลยอันนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับผม อุ้ยสวยมาก นี่ครับผม อ่ะ ไอเดนเอาเลย อ่ะ
ตัดเอาเลย
เออ ตัดเอา
ตัดแบบ
นี่สวยมากเลยดอกเนี้ย เห็นปะ
โอ้โห
เออ เนี่ยสวยมาก เฮ้ย นี่ ว้าว อุ้ย พี่นะ อุ้ย อุ้ย เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย
นู่นข้างบนนู้นก็มี
ไหน โอ้ นั่น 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 นี่ นี่ เราเอานี่ก่อนทุกคนนี่ นี่นะครับ หนึ่ง นี่นะครับ สองนะครับผม อ่ะ ฝากตัดขาเนี่ย อุ้ย แล้วก็อีกดอกหนึ่งนะครับผมทุกคนนี่ อ่ะ ไอเดน เฮ้ย สวย <laughs> เห็นไหม เกือบไม่มาแล้วนี่ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง ข้างล่างนี่ อ่ะ ทุกคน อีกหนึ่งดอกก็จะอยู่ลึกๆลงมาหน่อย เราต้องเดินระวังนะ ไม่เช่นนั้นเราก็จะตกลงไปในหุบ เฮ้ย แสดงว่าบริเวณนี้มี เดี๋ยวต้องเดินดูก่อน แต่ต้องระวังหน่อย เพราะว่ามัน เนี่ยนะครับ มันต้อง ถ้าเราตกลงไปเราก็จะลงไปข้างล่าง เราต้องเดินระวังมุม
ประมาณ 3 เมตร
เออ
ประมาณ 3 เมตร
ตกตึกชั้นหนึ่งอะ กลิ้งลงบันไดหนึ่งชั้นอะ นี่ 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 ทุกคน ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมนี่ นี่นะครับ นี่อ่ะ อ่ะ ตัดขา นี่ นี่ อ่ะ ได้ ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาให้พี่ผมดู เนี่ย เออ แล้วก็นี่นะครับผม เออ แล้วก็นี่นะครับ โอ้โห เนี่ยทุกคนดูสิ แต่ว่าสีเขาจะค่อนข้างเหมือนใบไม้นะครับ เวลาเขาแก่มา อู้ เนี่ย แก่ เอ้า ทำไมเมื่อวานก็แอบมาส่อง ทำไมไม่เจอวะ เนี่ย เนี่ย
ตายเลยอะ เมื่อวานมาไม่เห็นนะ
เนี่ย มึงเนี่ย
เออ เออ อันนี้ก็ได้อยู่
ได้ ได้ ยังแข็งแรง ยังแข็ง ดอกยังแข็งอยู่ บรรยากาศเราก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน
อ๋อ แต่เราลงไปนี่เหรอ
ใช่
มันมีอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเดินวนไปนู่นก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยวนลงโค้งลง เพราะว่าเมื่อวานไม่มีตรงเนี้ย มันอาจจะมีวันนี้ก็ได้ เมื่อวานเรามาแอบมาเดินดูแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีครับ เราไม่เห็น
แต่ว่าวันนี้ก็ เออ
อู้ ดอกบานเบ้อเริ่มเลยนั่นๆ โอ้โห ทำไมเราไม่เห็นเมื่อวาน
สี่ทางนี่
เออนั่นน่ะ เห็นปะ
อือฮึ
อู้ทำไมเมื่อวานไม่เห็นวะร้านน่ะเดินขึ้นมา
รอดไปทางอื่นหรือเปล่าเหมือนกัน
โนโน แล้วลงข้างล่างไปอีกมุมหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เดินเข้ามามุมนี้อย่างว่าแหละ ดูสิ ได้นะครับเอานะครับ
มันเป็นพันธุ์ที่ดอกไม่ใหญ่นะ
ใช่ใช่ นี่ทุกคน
แต่ว่าเขาจะก็ตัดหางด้วยห้องเนี่ย เจ้าหน่อย แต่ว่าเขานี่ แต่มันน้อยเราเอาไปบ่ได้อีก
เออ
จะแบ่งกันเอา
เห็นไหม
ดีนะที่ปลูกไว้
เออเฮ้ยสวยสวย
เนี่ยเมื่อวานปลูกไว้
คุ้มไป
คุ้มไว้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ
ปลูกไว้เมื่อวาน้นี่นะแค่ทัน อุ้ย ดอกเอาถังนะ
เออเอ
เนี่ยนี่ดี
อย่านอีหลีคือย่านคนมาหาก่อนมาอีหลีจ้อย
เขาบอกว่า มันดีจริง แต่ว่าเขาเจ้าบ่เอาบ่เห็น
บ่ค่อยตัดขาเนาะ
เขาเจ้ายังเขาเห็นร่องรอยอยู่
อ๋อ
โอ้แบบ ถ่ายชัดเลยบน
สวย เห็นบ่ค่อยได้ยินเสียงคนเคลียร์อีหลี
เดี๋ยวจะเจอกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีคนมาเอา
กันเยินนะ
เอ้าค่อยๆใจเย็นๆนี่แหละเฮาบ่ได้รีบ
สวยนะครับ แต่ตรงนี้สวยดอกงามนี่ดอกนี้ เขาเจ้าคือจังสีใดได้ดอกสีเนาะ จากขาที่เขาเจ้าทิมไว้บางขาไหม
แม่นเมื่อวาน
นี่นะครับ อุ้ยเออเอาเลย
อุ้ย
มีอีกไหม
อุ้ยโอ้
อุ้ย
ดูดิ
เออเลี้ยง ได้ไส้
แต่มันเล็กอะ
ถ้าได้ดอกเดียววะได้สองดอก เฮ้ยดอกนั้นได้อยู่ ดอกนี้ได้อยู่นี่ ไงกระมูอยู่
นี่นะ
เออ แล้วก็เอาไม้อันกลับมาไว้คือเก่าบ่เฮา อู้นี่ดอกหนึ่งเอาดอกนี้กันนี่นะครับหนึ่งนะครับผม แล้วก็จุดนี้อุ้ยดอกหัก
ไปกันโคกไปไม่มีคน
เออ อุตส่าห์คุมไว้อย่างดีหมดเลย นี่นะครับ นี่นะครับ นี่หนึ่งดอกนะครับทุกคน ได้อยู่นะครับ นี่นะครับผม นี่ล่ะ ทุกคนมีร่องรอยของคนมาหาก่อนเราไปแล้วนะครับผม คือไม่เห็นอะไรเลย แทบจะไม่มีเหลือให้เราเลยนะครับผม เหลือแต่ดอกแบบเล็กๆนะครับ ดอกที่ใหญ่เขาเอาไปหมดละ แล้วก็ไป เราก็หาตามวาสนาเรานี่แหละ <laughs> อย่างสวยเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โห ดอกสวยมาก เนี่ย อยู่นี่ เอาเบิ่งนี่ แล้วก็นู่นดอกนึงนะ ยังสวย นี่นะครับ
เหลือแต่ดอกงามเนาะ
นี่ยังสวยเลยทุกคน นี่ทุกคนครับ ทีนี้ก็เราก็กำลังหากลับแล้วนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าจะเริ่มมอง เริ่มไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกับมีคนมาเก็บไปก่อนเราตอนเช้าอยู่แล้วนะครับผม ไม่ได้เหมือนแหละ มีจริงๆแหละ <laughs> มีคนเก็บไปเพราะว่ามีร่องรอยนะครับผม มีคนเก็บไปก่อน เราก็ได้มานิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะครับ ว่าเราได้เยอะหรือว่าได้น้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะทุกคนนะ อันเนี้ยงูตัวนี้เป็นงูตัวพันธุ์เล็กวิ่งเร็วนะครับ ไม่มีพิษนะครับผม นี่เขากำลังดมกลิ่นอยู่ เขาบ่ได้เฮ็ดทำลายเขาดอก นี่ครับผม เขาน่ารัก เขาแค่มองว่า เอ๊ะ มาทำอะไรวะนุช เรามาหาเห็ดนะครับผม อันนี้งูชนิดนี้ไม่มีพิษนะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับ เขาจะวิ่งหนีเร็วมากๆนะครับผม นี่ครับทุกคน เรามาถึงบ้านแล้ว อันนี้คือที่เราได้วันนี้นะครับผม ก็มีทั้งดอกบานดอกเล็กนะครับ แต่ว่าก็ได้เยอะอยู่นะครับผม อันนี้เป็นวันแรกของฤดูกาลนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บอีกในวันต่อไปนะครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องรันวิถีพาสุขด้วยนะครับ ร่วมพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย